หลบได้เหรอโดนไปเต็มๆ
ได้ต้องเจอท่าไม้ตายของข้ามั่ง ฮ่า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 เรียบร้อย
ใครที่ใช้มือถือแล้วแท็บเล็ต กดติดตามที่ปุ่มนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้เลยนะครับกดเลยกดเลยพี่ๆอย่าลืมครับพี่ๆ
พร้อมหรือยังนักธนู
พร้อมแล้วปะ เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นหนูขอกำลังใจคนละ1ไลค์ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยปะ ลุงเบิร์ตพี่กายหายไปไหนครับ
ลองขึ้นไปดูลูก น่าจะเล่นของเล่นอยู่ข้างบน
โอเคครับหนูขอระบายสีก่อน
ครับ
ลุงเบิร์ตระบายสีคนเดียวมันเบื่อหนูขอชวนพี่กายลงมาก่อนนะครับ
ไปลองขึ้นไปดูลูก
เดี๋ยวหนูลงมานะครับ
ครับ
ไป พี่กายพี่กาย
เล่นคนเดียวเบื่อและลงไปหาน้องดีกว่า
อยู่ห้องนี้หรือเปล่า
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย
พี่กายลงไปนอนตรงนั้นทำไม ง่วงทำไมไม่นอนในห้องเรา
โอ๊ยยังจะมาถามตีนเปิดประตูชนหัวพี่
แล้วมันโดนได้ยังไงขอโทษพี่กาย ดูหน่อยเป็นยังไงมั่ง แล้วทำไมไม่รู้จักระวังเอ้ย แดงนิดหน่อย
สำรวจหัวพี่จบหรือยัง
ไม่เป็นไรมากหรอกเจ็บเจ็บ
โอ้รู้ดีลองมาโดนเองบ้างไหมล่ะ
ดีหน้าประตูมันนิ่มไม่เป็นอะไรมาก
ฮ่าประตูที่ไหนมันนิ่ม
พูดถึงเฉยๆถ้าเป็นปูนนะหัวแตกนี่มันเป็นประตูไม้
รู้ดีจริงๆ
คนเขามันรู้อ่ะหนูขอโทษอีกทีไประบายสีกันปะ
ไม่เป็นไรพี่ให้อภัยมา
ปะ
โอ้ยหายไปไหนเนี่ยกิฟสีดำ มีแต่ยางรัดผม ผมข้างหน้าก็ยาว
ตีขาอะไรอ่ะ
เราหากิฟติดผมสีดำ เห็นบ้างไหมอ่ะ
ลองดูใต้โต๊ะหล่นหรือเปล่า
ใต้โต๊ะเหรอ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย หัวโนไหมเนี่ย วันก่อนก็ที่ต่อยมวย โอ๊ย กิฟเจ้ากรรม
ทำอะไรไม่รู้จักระวัง
คุณเบิร์ตไม่โดนมั่งก็แล้วไป ใครเขาอยากจะเจ็บหัว
ผมไม่โดนหรอกครับคุณติ๊ก อยากกินน้ำเย็นๆแต่ก็ยังไม่เย็นต้องแช่ก่อน หาเงินไปซื้อน้ำส้มดีกว่า อ้าวตายเราเหวยตังเราล่วง หล่นไปได้ยังไง โอ้ยโอ้ย คุณติ๊กอยู่ปะเนี่ยเสียฟอร์มหมดจบกัน
เฮ้ยตีนระวังหน่อยจะโดนหน้าพี่อยู่แล้ว เฮ้ยผ้าก็ไม่ช่วยพับยังมากวนพี่อีก
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวหนูช่วย ตื่นเช้ามาต้องรีแลกซ์ก่อน
รีแลกไปเถอะโดดโดดเด้งเด้งเดี๋ยวก็ร่วงลงไป
จะล่วงได้ยังไง คนเขามีเทคนิค ดูนี่ดูนี่ท่าก่อนบวกกระทิง โอ๊ย
นานไงแล้วพี่เตือนแล้วตกเตียงจนได้
โอ้ย ยังโชคดีนะเนี่ยที่มีที่นอนป่าอยู่ ไม่งั้นน่ะตกลงมาเจ็บกว่านี้อีกนะ
ก็ใช่ไงรู้ทั้งรู้แล้วโดดทำไม
โอ้ยแต่ก็เจ็บอยู่นิดหน่อยนะถ้าตอนวัวกระทิงไม่น่าเล่นเลย พี่กายดูนี่ โอ้ยเจ็บขา
เกลียนจริงๆสงสัยยังไม่เข็ดต้องตกอีกสักที
No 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 ไอมีประสบการณ์แล้วไอจะไปตบลอกสองอีก
ถ้ายังไม่หยุดโดดนะพี่จะไปบอกแม่
อาหยุดโดดก็ได้มาพับผ้าด้วยกันมา แค่นี้ต้องขู่กันด้วยเหรอพี่กาย
ไม่ได้ครูพูดจริงๆ
อ้าวเหรอขอโทษขอโทษ
อ้าวไปไหนกัน ตีนกายไมโลร้อนๆที่อยากกินลุงชงมาให้แล้วลูก ไม่ลงมาลุงกินก่อนแล้วนะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนลิ้นเลิ้นเป็นฝ้าหมดแล้วดีนะเด็กยังไม่ลงมา
โอ้เสร็จแล้วเหรอครับลุงเบิร์ต พี่กายแต่งตัวช้าจังเลย
ตินนั่นแหละช้า
พี่ตินเดี๋ยวลุงเบิร์ตเขาเป็นอะไร
นั่นน่ะสิ
ลุงไม่ได้เป็นอะไรลุงไล่แมงวัน บอกเด็กไม่ได้เดี๋ยวเสียฟอร์ม
ไล่แมงวันอะไรต้องแลบลิ้นด้วย
ใช่ใช่
จะสงสัยกันทำไมจะกินกันหรือเปล่า
กินครับขอบคุณครับ
กินครับขอบคุณครับ
ก็แค่นั้น
เกาทำไม
กาวทำไม
ลุงเบิร์ตลิ้นดูเป็นฟ้าๆนะครับ
กินของร้อนแล้วไม่ได้เป่าหรือเปล่า
ฟาเฟอร์อะไร มั่วแล้ว ไม่เป่าก็ลวกปากลุงนะสิไม่คุยด้วยละ
พี่กายลุงเบิร์ตเขากินของร้อนแล้วไม่ยอมบอกเราแน่เลย
พี่ก็ว่าอย่างนั้น
ใช่กินต่อไป ลุงเบิร์ตพี่กายขำให้มันเต็มที่หน่อยครับ ลุงเบิร์ตขำให้มันดีๆหน่อยครับ
เอ้ามีการบอกให้ลุงขำดีๆอีก โอ้ไม่คุยด้วยแล้ว
น้อยใจไปได้หัวก็ยังไม่ล้าน สงสัยลุงเบิร์ตเขาน่าจะเครียดนะโดนน้ำร้อนลวกปากเมื่อวานนี้
ก็น่าจะเป็นไปได้
น่ะขำแบบนี้อีกแล้ว
เด็กอ้วนกับเด็กผอมเขาฮาดีจริงๆเลย
ใช่ยังมีป้าเหมาจอมเพียนอีก ดูทีวีเบื่อแล้วว่ะเราขึ้นไปเล่นข้างบนกันไหมเล่นสู้รบกัน หนูเป็นนักธนูนี่ธนู นี่เห็นไหม
ส่วนพี่เป็นนักดาบ
โอเค ปะนักดาบขึ้นไปเล่นกัน
โอเคนักธนู
ปะ
ท่าเท่ใช้ได้นี่นักธนู
เจ้าก็เท่เหมือนกันนี่นักดาบ ใช้ได้นี่ป้องกันการโจมตีของข้า เก่งนักหรอต้องเจอท่าไม้ตาย
มาเลยข้าพร้อมแล้ววิชาป้องกัน ฮ่าฮ่าฮ่าทะลุการป้องกันข้าไม่ได้หรอก ยิงมาเลยยิงไป10 ลูกข้าก็ไม่กลัว
ท้าทายเหรอเต็มเต็มแน่ดอกนี้เพิ่มพลังเข้าไปอีก
โอ้ย ทะลุการป้องกันของข้าไปได้ยังไงเนี่ยอุ้ยหัวโนไปหมดแล้วเนี่ย
หลบได้เหรอโดนไปเต็มเต็ม
ได้ต้องเจอท่าไม้ตายของข้ามั่ง ฮ่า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 เรียบร้อย
อุ้ยเล่นแบบนี้เหรอ โอ้ยพี่กายทำไมตีแรงจังโอ้
โอ๊ย
ยโอ้
เด็กร้องเป็นอะไรกัน
โอ้โห
โหยเล่นอะไรกันไหนดูซิ
โอ้ยหนูหัวโนพี่กายเอาดาบตีหัวหนู
เล่นอะไรกันเนี่ย กายนั่งลงสิ
น้องก็เอาธนูยิงใส่หัวหนูด้วยนะครับ
พี่กายโดนแน่
สรุปเล่นด้วยกันทั้งคู่ เล่นด้วยกันไม่ต้องมาฟ้องกันเลยนะ
อ้าวคดีพลิก
งั้นยึดเลย ห้ามเล่นแบบนี้กันอีกต่อไป ถ้าแม่เห็นเล่นกันอีกนะโดนตีแน่เข้าใจไหมครับ
ครับ
แล้วอย่ามาฟ้องเลยนะว่าใครทำใครก่อนผิดทั้งคู่เลย น้องตินก็เอาธนูยิงใส่หัวพี่ถ้าโดนตาขึ้นมาจะทำยังไงลูกส่วนพี่กายนะก็เอาดาบตีหัวน้องถ้าเกิดหัวโนหัวแตกขึ้นมาจะทำยังไง สรุปโดนยึดของเล่นจนกว่าจะสำนึกไปดูการ์ตูนข้างล่าง เล่นอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยไป
สนุกไหมครับพี่ๆละครสั้นสอนใจเด็กตอนอันตรายภายในบ้าน EP 4
ละครเรื่องนี้นะคะก็สอนให้น้องๆได้รู้ว่าอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ของเล่นของใช้นะคะควรระมัดระวังแล้วก็เล่นให้ถูกวิธีนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนเด็กสองคนนี้นะคะอันตรายมากๆห้ามเล่นนะคะ
สำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบา ย
ห้ามเล่นนะแบบนี้อันตราย
ใช่ครับอันตราย